สวัสดีค่ะ วันนี้แอดมินนะคะจะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดออมทองด้วยตัวเองง่าย ๆเลยนะคะ ผ่านทางแอปพลิเคชันออมทองห้างทองบุญครองพรนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะเข้ามาที่หน้าแอปนะคะ แล้วก็เลือกเมนูด้านล่างนะคะออมทองค่ะ ตรงด้านบนนะคะจะแสดงให้เห็นว่าเราไปเปิดออมทองที่สาขาไหนเลขที่ออมทองเท่าไหร่ วันที่เปิดออมทองแล้วก็ยอดสะสมล่าสุดนะคะ หลังจากนั้นเราต้องการออมทองเพิ่มนะคะ เราก็กดคำว่าเพิ่มยอดค่ะ หลังจากนั้นเราก็ใส่ตัวเลขนะคะที่ต้องการสะสมยอดในครั้งนี้นะคะ หลังจากนั้นก็กดด้านบนนะคะ หัวข้อด้านบน กดสร้าง QR code และแนบสลิปนะคะ แอปพลิเคชันนะคะจะขึ้นเป็นเลขที่ออมทองให้ลูกค้านะคะ แล้วก็ยอดเงินที่เราทำการจะสะสมยอดนะคะ หลังจากนั้นเราก็บันทึก QR code ค่ะ หรือแคปหน้าจอก็ได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็ไปทำการโอนเงินนะคะ แล้วก็มาทำการแนบสลิปในตัวแอปนะคะ แนบสลิปนะคะ ยอดเงินตรงกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกค่ะ แล้วก็รอให้ระบบนะคะได้ทำการอัปเดตข้อมูลให้ลูกค้านะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะในการสะสมยอดออมทองค่ะ